ไปดูกันกับประเด็นของตลาดดอกไม้ค้าส่งแหล่งสำคัญก็คือปากคลองตลาด และก็บริเวณใกล้เคียงอย่างสะพานพุทธนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มีความพยายามจะเข้าไปจัดระเบียบและครับกับฝั่งของกทมก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการคืนความสุขแก่กรุงเทพมหานครนะครับเรื่องนี้ปรากฏว่ากลุ่มของผู้ค้าก็บอกว่าเดือดร้อนแหละครับเพราะว่าตลาดสองแห่งหากคุณผู้ชมเอาตัวเลขมารวมกันจำนวนของผู้ค้าสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายแหละครับกทมก็ออกมาอ้างบอกว่าจริงๆได้เตรียมนะครับสามตลาดใกล้เคียงก็คือตลาดยอดพิมานแหละครับเป็นตลาดค้าดอกไม้ตลาดท่าดินแดนเป็นตลาดค้าเสื้อผ้าและตลาดส่งเสริมการเกษตรไทยซึ่งขายสินค้าจิปาถะแต่ก็มีเสียงเรียกร้องออกมาจากกลุ่มผู้ค้าเหล่านี้แหละครับบอกว่าเดือดร้อนกันไปตามๆกันสาเหตุก็คือมีการเก็บค่าแผงเช่าเป็นรายเดือนแล้วก็มีค่าแปะเจี๊ยะหรือที่เราคุ้นหูกันก็คือค่าแรกเข้านะครับอัตราค่อนข้างสูงทีเดียว
ค่ะ
นักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์แล้วครับตัวแทนผู้ค้าปากคลองตลาดคุณพิรมชิตกรแหละครับซึ่งออกมาบอกว่าตนเห็นด้วยกับการจัดระเบียบปากคลองตลาดแต่ก็อยากจะให้กทมเห็นอกเห็นใจคนในพื้นที่นะครับอยากจะให้จัดสรรพื้นที่ที่เหมาะสมเพราะว่าพื้นที่ตลาดที่กรุงเทพมหานครหามาให้ค่อนข้างเล็กค่อนข้างคับแคบไม่เพียงพอต่อการวางดอกไม้ครับเพราะว่าปากคลองตลาดก็เป็นแหล่งค้าส่งขนาดใหญ่วันวันหนึ่งก็มีปริมาณดอกไม้นับแสนดอกต่อร้านนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ไม่พอดอกไม้จะเป็นยังไงดอกไม้ก็อาจจะตกค้างขายไม่ทันและก็กลับมาเป็นความเสียหายให้กับกลุ่มผู้ค้าเหล่านั้นนั่นเองครับ โดยผู้ค้านะครับก็ออกมา
ขอให้ทางกทมพิจารณาทบทวน ในเรื่องของการยกเลิกให้เปลี่ยนเป็นจัดระเบียบแทน แต่ในส่วนของผู้ค้าเนี่ยถ้ากทมจะจัดระเบียบอย่างไรเนี่ยยินดีที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขทุกๆอย่าง ยินดีที่จะทำตามกฎระเบียบของกทมทุกอย่าง แต่ขอให้กทมดำรงไว้ซึ่งตลาดที่เป็น Amazing ของเมืองไทยติดอันดับสี่ของโลกดำรงไว้ซึ่งตลาดที่มีความสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีก็ ก็ขอให้พิจารณาในส่วนนี้เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรก็ คง ยอมรับแต่ว่าก็เรียนตามตรงยอมรับแต่ว่าส่ง ผลกระทบในครั้งนี้จะถึงเกษตรกรเนี่ยที่ผมบอกเรียนเรียนบอกทุกๆคนเนี่ย คือสมมุติเรายอมรับ แล้วเราก็ต้องออกจากพื้นที่ คนที่เดือดร้อนมันไม่ใช่ผู้ค้า หนึ่งพันสี่ร้อย รายมันเป็นเกษตรกรนับหมื่นรายมันเป็นวิถีชีวิตของเกษตรกรทั่วประเทศไทยทั่วภูมิภาคเป็นแสนราย นี่แหละเราก็คือวิงวอนให้ท่านพิจารณาตรงนี้ นะฮะ
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนของตัวแทนผู้ค้าปากคลองตลาดนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองบอกว่าเมื่อวานนี้ที่ไปประชุมกับผู้ค้าดอกไม้ในปากคลองตลาดก็หารือรับข้อเรียกร้องมา บอกว่าทางกรุงเทพมหานครนะคะก็ยินดีจะรับข้อเสนอทั้งหมดมาพูดคุยในที่ประชุมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จับตาดูกันแล้วค่ะเพราะว่าจะต้องมีการหารือกับตัวแทนผู้ค้าซึ่งถูกคัดเลือกขึ้นมา สิบห้า คนอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะก็เวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงครึ่งเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับการจัดระเบียบปากคลองตลาดนี่แหละค่ะแต่ว่าตอนนี้ผู้ค้ายังคงค้าขายได้ตามปกติแต่แน่นอนก็ต้องเป็นไปตามระเบียบเป็นไปตามกฎการจัดระเบียบบ้านเมืองของภาครัฐด้วย
เขาเขาก็อยากจะขายต่อแต่ถามว่าอยู่อยู่มันปิดบนถนนอะไรมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราอาจจะ หาทางคุยกันว่ามันจะยุติที่ตรงไหนเพียงใดแค่ไหน คือสังคมก็ไม่เดือดร้อนผู้ค้าก็ไม่เดือดร้อนผมต้องการวินวินทั้งสองฝ่ายนะครับผู้ค้าก็ มีสิทธิ์ที่จะ ประกอบการค้าได้ โดยอาจจะให้เข้าไปข้างในหรืออะไรพรุ่งนี้เนี่ยมันคงจะได้ ได้ข้อยุตินะวันนี้มันคงยังผมก็คงสรุปให้ พวกน้องๆสื่อฟังยังไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์เขาที่เขาเรียกร้องมาหกเจ็ดท่านเนี่ย มันบางสิ่งเราก็ คือเราเรารับฟังทั้งหมดแต่เราต้องตัดสินใจก่อนว่า สิ่งที่เขาขอมาเนี่ยเราให้เขาได้ หรือไม่มากน้อยเพียงใดแต่ให้ทั้งหมดตามที่เขาร้องขอ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจับตาดูสำหรับการประชุมวันนี้นะคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีข้อเสนอต่างๆที่ยื่นเสนอไปนะคะคงต้องได้รับการพิจารณาเดี๋ยววันนี้ทางช่อง NOW ยี่สิบหก ของเราก็จะเกาะติดประเด็นนี้ด้วยค่ะ
ครับ